ตอนนี้กำลังจะไปดู เครื่องบินนะครับผม จุดชมวิว ดูเครื่องบินขึ้นลง ที่ ภูเก็ตนะครับ ไปดูเครื่องบินกันครับ เห็นอะไรนะ เครื่องบินจะลงมา ใกล้มาก ไปกัน ทางซ้ายเป็นทะเลครับนี่ครับ ใส่ปิ้งเลย ภูเก็ต ซิ่งแล้วซิ่งแล้วโอ้โหโอ้โห มันโอ้ย
น่ามีโรงแรมเยอะ
โอ้โหกาชอบ
มีโรงแรม
เดี๋ยว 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 ทำหน้าเดี๋ยว ทีนี้เขาใช้รถพ่วงนะผม พ่วงซาเล้ง ยังมีรีสอร์ทโรงแรมรีสอร์ท
ถ้าโรงแรมที่อยู่ตรงนี้ก็รถจอด
ใช่ ใช่
ถามลอยๆถ้าเราสงสัย โอเค เอากลับไปแล้วเหรอ
ไอ้โอ้โหซิ่งครับสวยแล้ว นี่ใหม่ คันนี้ประมาณ100 กว่าโล น้ำหนัก
200
200แล้วใช่แล้วตาม
ไปแจกประกันของน้ำหนัก
อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องบินครับผมเครื่องบินขึ้นลงที่ภูเก็ตนะครับ
หรือแก้วดู คนใหญ่มันก็ได้เนี่ยซ้ายมือ
ติดตามมาเลยครับ ติดตามมาเลยผม
ซ้ายมือนะคน
เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันครับผม
ฟังเลย
วันนี้ขึ้นซาเล้งรถพ่วงครับ นี่ ตามชมกันครับเครื่องบินครับดูเครื่องบิน บินนะครับเป็นรีสอร์ทข้างฝั่งนี้เป็น ทะเลครับทะเล นี่ครับ รถ นี่ครับนี่ รถพ่วง ดูไปเรื่อยๆครับบรรยากาศนี่ รีสอร์ทโรงแรม ฝั่งนี้ ห้ามนำยานพาหนะอ๋อ แล้วก็ นี่ หลัก คือรถนี้ นี่นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะขึ้นไปนี่จะถึงแล้วครับผมถึงแล้ว มาดูครับจะมีเครื่องบิน ดูเครื่องบินครับเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
ลุง
ถึงแล้วครับผม จุดชมวิว ชมเครื่องบินนะครับ เครื่องบินของเรา ครับมาให้ดู ครับตรงนี้ นะ จะพาดูรอบๆครับ เครื่องบินก็จะลง ไปที่สนามครับ เราก็จะดู หาดไม้ขาว เนาะ ครับมาดูกันพร้อมกันครับผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนี่เป็นหาด เราจะนั่งรถซาเล้งรถพ่วง ติดตามนะครับจะลำใหญ่ มาดู เครื่องบินกำลังมาแล้ว ทรายก็ ขาว หาดทรายขาว ทะเลเดี๋ยวจะพาไปดูน้ำของทะเลนะว่าจะ เป็นอย่างไรนะ ทะเล แต่ที่ดูดูแล้วใสครับ น้ำใสมาก ใส นี่อ๋อสนามบินอยู่นี่นี่เองนี่นี่ สนามบินอยู่ตรงนี้ นะครับ อ๋อ เอา สนามบิน นี่ นี่ครับสนามบินเราก็จะมารอถ่ายรูปกัน รอเครื่องบินอยู่ ครับ นี่สนามบินครับตรงนี้ด้านหลังเป็นสนามบินนะครับ ทราย สี น้ำตาลเลยนะ ทราย บนสีขาว ด้านบนสีขาว ปกติจะเป็นสีขาว รอเครื่องบิน มา เที่ยว รออยู่นี่ มาตอนไหนวะเนี่ย แล้วนี่
<laughs>
นี่ครับ มีใครถ่ายทันไหม <laughs> นะครับไปแล้วครับผมไปแล้ว นี่ครับ ไปแล้ว นู่นไปนู่นแล้ว นู่นแล้วสูงอ่ะ ไปนู่นแล้ว มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง นะ <laughs> มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย นะครับ
ลุงไปไหนเนี่ย ถ้าลุงอะไรเนี่ยยืนถ่ายอ่ะ
ผมว่ามันต้องรอ น่าจะ ตอนลงน่าจะชัดกว่า ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่อะตอนลง แล้วจะมีมาแบบ ไม่รู้จะลงจะมาไหม สีโคตรใสเลย ใส นะครับเดี๋ยว ขออนุญาตเดี๋ยวเป็นไลฟ์ใน TikTok กับ Facebook ก่อนนะครับ ก็ จะติดตามดูในช่อง YouTube เนี่ยนิดนึงนะ Gab Indy TikTok ก็ชื่อเดียวกัน Facebook อีกชื่อหนึ่ง ครับ ข้างใน เหมือนได้ยินเสียงละ เดี๋ยวถ่ายดูก่อนจะปิดไลฟ์นะ มายังมายัง มายัง มายัง มายังเห็นลำแล้วอ๋อ อ๋อมันยังไม่ขึ้นอ่ะนะครับเนี่ย น่าจะไปรับผู้โดยสาร โอเคครับผม เดี๋ยว เปลี่ยนไปถ่ายเป็นวิดีโอนะเดี๋ยวอาจจะลงในช่องนี้แล้วครับ Gab Indy ครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากทุกคนครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวติดตามในช่อง YouTube ครับ ครับ